สวัสดีค่ะอยู่กับสมร
ทัวร์ลง
ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามา ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรสของใครบางคนนะคะ อนุวัฒน์01นี่เองนะคะ มีทุกอย่างให้เลือก
ปืนมีปืนเดี๋ยวมีปืน
โอ้โห มีอะไรโชว์มั่งคะวันนี้
นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสักครู่นะครับยายสมรครับ
อ้าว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  สา
แล้วพี่เขาไปเชื่อเขา
อันนี้
สี่ซองร้อย
สี่200
ครับแต่ว่าจริงๆผมไม่อยากให้ยายสมรถ่ายเท่าไหร่หรอก
คือก๋วยจั๊บ อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยเต็มใจครับ
เต็มใจหน่อยนะ
FC ครับช่วยๆหน่อยนะครับนึกว่าช่วยคนแก่
อือ
เฮ้ย
เพราะว่าถ่ายครั้งที่แล้วมีคนดูเท่าไหร่นะ
46 คน
46 คน
แต่วันนี้จะเอา10,000
โอ้
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
ถ้า
เสือเขามาถ่ายเขาได้ 20,000
10,000 เสือ
ยายสมรถ่ายได้46 คน
ถ้าได้ 10,000ยายจะไปซื้อน้ำแดงมาให้พี่อนุวัฒน์เหมือนกัน
ครับอย่ามองว่าเป็นกุมารนะผมไม่ใช่กุมารนะครับ
<laughs> กุมารอนุวัฒน์แล้วนะคะตอนนี้เป็นกุมารของเสือแล้ว
เป็นกุมารไม่ใช่กุมารไม่ ใช่นายกวักนะครับ
<laughs> เขาไม่เอานายกวักแล้ว ตอนนี้เขาเอากุมารแล้วนะ
จะซื้อน้ำแดงขอน้ำเขียวได้ไหม
ฮะน้ำเปรี้ยวก็ได้แต่อยากกินนะ มีอะไรมั่งเสนอ
ไม่เอาแดงมะนาวโซดาเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแดงมะนาวโซดาแก้วหนึ่งก็ได้
คุณมีอะไรเสนอวันนี้มีอะไรขาดมั่ง
อ๋อมีอะไรเสนออันนี้เป็นก๋วยจั๊บอุบลบายนัตตี้นะครับจะมีรูปสวยๆตรงนี้คือลูกสาวนะครับตรงนี้จะเป็นเบอร์โทรผมนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
ตรงนี้จะเป็น LINE ID
ค่ะ
ซื้อไปเสร็จเนี่ยนะครับสั่งไปช่องยายสมร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปถึงไปสแกนไลน์ผมนะครับว่าจะมีไลน์อยู่ตรงนี้
อ่าฮะ อือฮึ
นะครับ เส้นขาวนุ่ม
นุ่มเหนียว
เหนียว นะครับมีเครื่องปรุงเสร็จนะครับ
อืม
ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะครับ
ค่ะ
อันนี้ นะครับ4 ซองร้อย
สี่สองร้อย
ถ้าซื้อ4 ซองเก็บค่าส่ง30 บาท
ค่าส่ง30 บาท
ถ้าซื้อ 10ซองส่งฟรีนะครับ250นะครับ
อืมนี่นะคะ FC นะคะ
อันนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสอันนี้เป็นเส้นวุ้นเส้นแบรนด์คิตตัน
เป็นคิดตัน
นะครับ วุ้นเส้นแบรนด์คิตตันถ้ายายสมรจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยซื้อแล้วต้มกินเลย
แล้วก็จะได้บอก FC ว่า
นะครับมีเตาแก๊สให้
โอ้ย อร่อยมากเลยค่ะ อะไรประมาณนั้น
นะครับอันนี้3ซองร้อย
สามสองร้อยนะคะ
นะ
FC
แต่ว่าถ้าซื้อแค่3ซองมีค่าส่ง30 บาทนะครับถ้าซื้อ 10ซอง350ส่งฟรี
อ๋อ อ๋อ
นะ ครับอันนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับจริงๆเรามีเส้นเยอะนะครับแต่วันนี้ขายหมดแล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
รถกำลังมาส่ง
รถกำลังมาส่ง
รถกำลังมาส่งนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสอันนี้เส้น บะหมี่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับไม่สไตล์คนไทยนะนี่สไตล์ญี่ปุ่นด้วย
บะหมี่อ๋อ
บอกก็ไอ้ตอนเสียแดงอะไรที่ยังไม่มา
มันมีอีก2ซองนะครับมันมีอีก2แบบอันนี้เส้น เดี๋ยวหาก่อนเส้นบะหมี่สไตล์ญี่ปุ่นเขามีบอกอย่างนี้นะไม่ใช่ผมพูดเอาเองนะครับ
อือฮึใช่ใช่
อันนี้
นี่นะคะ
10ซอง
350 บาท
350งงสมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่
20 ซอง 20 ซองลดไปอีก
สามสาม
ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เพียงแค่รูปโชว์เฉยๆนะครับ
อือฮึ
มุสลิมทานได้นะครับมุสลิมทานได้นะคืรับ
อ ม
ไม่รู้เจทานได้หรือเปล่าเพราะมันมีส่วนผสมของกระเทียม
20 ซองถูกกว่านั้นอีก
20ซอง650
650
นะครับถ้าซื้อ50ซองจะถูกกว่านี้อีกถ้าจะไปขายให้แนะนำให้ซื้อ100ซองนะครับเป็นราคาเดียวกับบริษัทนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้
มาแล้ว
แล้วจะมีเส้น หมี่ขาวมีเส้นเล็กนะครับ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กก็มีราคาเดียวกันนะครับ
อ๋อ ราคาเดียวกันนะคะ
ราคาเดียวกัน
ใครจะสั่งก็สั่งพี่อนุวัฒน์ได้นะคะ
ใครจะสั่งได้เลยนะครับ สั่งได้ช่วยกันอันนี้เป็นปลาแห้งนะครับ
นี่นะคะ
ปลาแห้งจากเขื่อนลำปาวเขาบอกเขื่อน
เขื่อนลำปาว
นะครับ เขื่อนลำปาวอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับจากเขื่อนลำปาว
อันนี้ห่อเท่าไหร่คะ
1ห่อถ้าส่งนะครับพร้อมส่ง120 บาท
120 บาทพร้อมส่งนะคะ
พร้อมส่ง
FC นะคะ
120 บาทนะครับถ้ามาซื้อที่นี่100เดียวนะครับ
ซื้อที่นี่ไม่ต้องเสียค่าส่งเนาะ 100 เดียวนะคะ
ถ้า ไม่ต้องเสียค่าส่งถ้าส่งคือบวกอีก20 บาท
ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ
น่าทานนะครับลอง
ทอดกรอบๆแล้วก็กินกับข้าวเหนียวนะคะ FC นะคะ
กินกับกาแฟก็ได้นะครับอันนี้เป็นของว่าง
อ๋อกินเล่นก็ได้เนาะ
ไม่เค็ม ล้างก่อนนะถ้าไม่ล้างมันจะเค็มหน่อยนึงนะครับ
อ๋อถ้ากินเลย
เป็นล้างก่อนล้างแล้วสลัดเอาน้ำออกนะครับให้แห้งนิดนึงแล้วก็ทอดนะครับสุกง่ายนะครับแป๊บเดียวก็สุกแล้ว
ล้างก่อน ใช่
นะครับ
นี่นะคะมีทุกอย่างเลยค่ะ
มีเท่านี้นะครับที่นี่นะครับ โอนได้นะครับเก็บปลายทางก็ได้นะครับ
โอนได้ เก็บปลายทางก็ได้นะคะ FC สำหรับคลิปนี้
แล้วยังมีอีกนะครับยังมีอีกนะครับเดี๋ยวถ้าจะสมอนจะมีอีกครับ ไม่ได้มีแค่นี้ครับเดี๋ยว หาก่อน
อ๋อมียา
เป็นไม่ใช่ยาครับอันนี้ไม่ใช่ยาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ๋อ เสริม อาหาร
TT Mix Oil น้ำมันสกัดเย็น5ชนิด นะครับมี น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปลา
มีน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปลา
น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาดำน้ำมันซีบาทอน5อย่าง
สีพัทท่อน
รวมอยู่ในเม็ดเดียว1เม็ดมี500มิลลิกรัม นะครับ500มิลลิกรัมก็5อย่างก็ เม็ดละ100มิลลิกรัมประมาณนั้นนะครับโดยประมาณ
อือฮึ ค่ะ
นะครับรับประทานก็ มันไม่ได้รักษาหรอกมันไปบำรุงไปดูแลอาการเสื่อมต่างๆของร่างกายถ้าอย่างคนอายุเยอะเนี่ยสายตาฝ้าฟางสายตาไม่ค่อยดี
อือฮึ
นะครับก็จะไปช่วยขับขี้ตาออกมานะครับตื่นเช้าเข้ามาอย่างยายสมรกินเข้าไปขี้ตาจะไหลออกมามีไหม
อือฮึ ไม่เคยมีขี้ตา
พวกคนอะไรไม่มีขี้ตา
ไหลไม่มีค่ะ
โอ้โหสินค้าผมเสียยี่ห้อซะมั้ง นะครับเดี๋ยวลองทานใหม่นะทานให้ต่อเนื่องทานทุกวัน
อืม
นะครับแล้วอาการที่ข้อเข่าดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กของเข่าดังเนี่ยมันก็จะ
ก็จะหายไปใช่ไหมคะ
กินไปก็จะลืม
อืม
แต่ถ้าให้กินทุกวันนะครับกินเป็นไปได้เช้าเย็น
อ๋อกินเช้าเย็น
เช้า 2 เม็ดเย็น2 เม็ด
ยายกินแต่ก่อนนอน
นะครับ ก่อนนอนเท่าไหร่เม็ดนึง
สอง
2 เม็ดได้ก่อนนอนก็ได้นะครับ
บางวันก็กินเช้าแล้วก็กลางคืนลืม
บางวันเป็นบางวันนี่แหละผมต้องบอกว่ากินให้สม่ำเสมออย่าไป
แต่ว่ากินทุกวัน
กินโอเคนะครับเดี๋ยวก็ดีเองนะครับ
กินทุกวัน
กินผิวพรรณจะผ่องใสหน้าตาเอ๊ะทำไมฉันหน้าตาสาวขึ้นนะอะไรประมาณนี้ส่องกระจกดูประมาณนั้น
เออเหรอเออ ค่ะ
นะครับไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะครับเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับได้เท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ หกแล้วค่ะ
6แล้วนะครับผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกับ
นั่น
ก๋วยจั๊บครับ
เห็นไหมสั่งกระตันหันเลยเสือพาไปนะคะนี่นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยจั๊บเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ ของเสือเนาะก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บเท่าไหร่เนี่ย โอนไปทาง
นี่นะมีคนสั่งแล้วค่ะ
โอนมาเลยเสือโอนมาบัญชีเสือก็ได้นะ โอนไปเลยก๋วยจั๊บ10 ซอง
นั่นเห็นไหม
250ก๋วยเตี๋ยว10 ซอง 350
กำลังทำคลิปอยู่มีคนสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ FC นะคะ
ประมาณนี้ สั่งแล้วใช่ไหมผ่านเสือมานะครับ
ผ่านเสือด้วยนะคะนี่เสือพาไปนะคะนี่
ครับ ผ่านเสือพาไป
ผ่านเสือด้วยนะคะ
ยายสมรพาไปยังไม่มีนะครับ
ยังไม่มีค่ะ
ยายสมรพามา โอเค
ยายพามานะคะ
นะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่อนุวัฒน์นะคะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
มานี่